โอ้โหนี่ครับทุกคน ครับวันนี้ก็มาเก็บเบ็ดเหยื่อกุ้งนะครับทุกคน ดูนะครับผ่านรถไฟลอยน้ำนะครับมีรถไฟวิ่งด้วยครับ มีรถไฟให้ชมครับวันนี้ อันนี้เขาเรียกฝั่งฝั่งคอกหมูนะครับทุกคน เรียกฝั่งคอกหมูฝั่งนี้ น้ำแถวนี้ก็ประมาณ ห้าห้าหกเมตร ขึ้นไปครับ ห้าหกเมตรถึงแปดเมตรนะครับ ประมาณนี้แหละ น้ำไม่ลึกเท่าไหร่นะครับ มาลุ้นนะครับทุกคน มาแล้วครับตัวแรกเป็นปลาอะไรครับ โอ้ใส่จะเป็นปลาตะโกครับ ตัวแรกก็ปลาตะโกอีกแล้ว ครับมีข้างหลังอีกนะครับเนี่ย ข้างหลังอีกตัวนะครับ น้ำก็ประมาณ ห้าเมตรถึงแปดเมตรนี่แหละครับ ไม่ลึกเท่าไหร่นะครับ มาก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะวันนี้ อยู่ไหน โอ้รอยหลุด รอยกินหลุดก็มี ปลาอะไร ปลา นู่นอยู่นี่ โกก มันปลาอะไรอีก โกกครับเนี่ย โอ้ยนี่ปลาแปบ แปบกับตะโกก โอ้มาตัวครับตะโกครับ โอ้ยดึงแรงครับตัวนี้ โกกนี่แรงนะครับ ต้องจับดีๆเดี๋ยวเบ็ดเกาะมือ นี่ครับ ตัวขนาดนี้นี่แรงมากครับ มีข้างล่างอีกนะเนี่ย ใกล้กันเลย ปลาอะไร โกกเล็ก นี่ ตัวแล้วครับนี่ ใกล้ๆหินเลยนะครับนี่ โอ้ยนี่ก็ตะโกก โอ้โหใส่จะโดนตะโกกแล้ววันนี้ มีปลาอะไรครับ โอ้นี่ปลากดครับทุกคนมีข้างหลังอีกแล้วเนี่ย ข้างหลังอีกตัวหนึ่ง โอ้มาเป็นคู่เป็นคู่เลยครับเนี่ย นี่ตะโกก โกกอีกแล้วครับเนี่ย โอ้โหใส่จะโดนตะโกกถล่มแล้ววันนี้ โอ้ยมาอีกแล้วครับ โกครับ นี่จะตะโกก มาอีกแล้วครับ นี่ก็ตะโกก โกกล้วนๆ โอ้มาอีกแล้วครับเนี่ย วิ่งปุ๊บปัดปุ๊บปัดเลย โอ้ย โอ้ย จะตะโกกครับ โกกถล่ม ต่อแล้วครับ กด ไม่เจอปลาแดงเลยครับวันนี้ โกก โกกล้วนๆ แล้ว โกกแล้ว โอ้ ตัวแล้วครับ อะไร โอ้ปลาแดงมาแล้วครับ โอ้โหตัวแรก เจอแต่ตะโกครับเริ่มมาแล้ว ตัวแรกเราปลาแดง ตัวแล้วครับ โอ้ ปลาแดงครับปลาแดง กินกลืนต้องตักนะครับเดี๋ยวหลุดครับทุกคน มันกลืนลงคอเนี่ยมันจะหลุดง่ายนะ นี่ตัวที่สองแล้วนะครับ ตัวที่สองแล้วแล้ว นี่ได้สองแต้มแล้ววันนี้ โอ้ตัวนี้ดึงหนักๆครับทุกคน โอ้ตัวนี้ได้ลุ้นเลยครับนี่นี่นี่ไปแล้ว นี่ได้ลุ้นครับไม่ปลาแดงก็ปลาน้ำเงินครับตัวนี้ น่าจะไซส์สวย โอ้ย พันกระทุ่นนะครับเนี่ย โอ้โหสวยครับทุกคน โอ้โห เสียวเสียว โอ้โหนี่ครับทุกคน ไซส์โลนะครับโลกว่าๆประมาณโลสองครับตัวนี้ โอ้โห คุ้มค่าแล้วครับวันนี้ตัวเดียว แต้มที่สามนะครับปลาแดงเจอตะโกกมานาน นี่ครับ หมายตัวครับปลาแดงใหญ่ขึ้นไปแล้วเมื่อกี้ น่าจะเป็นปลากดครับตัวนี้ นี่ครับทุกคน ตัวที่สวยเหมือนกันนะครับเนี่ย นี่กดเหลือง ตัวแล้วครับ ปลาอะไรครับตัวนี้ โกกหรือปลากด หรือปลาแดง โอ้ตะโกครับ นี่กินคันทุ่นเลย อืม นี่ ปลาขยงยักษ์ครับขยงใหญ่ ปลาอะไรครับมาแล้ว โอ้โหปลาตองครับกินกลืนตุยเลยครับตัวนี้ ร้อยเลย มาอีกแล้วครับตะโกกครับ โอ้ย โอ้ย โอ้นุ่นปลาตองอยู่ข้างหน้าครับ นี่ตะโกก นี่ครับโอ้โห ของแรง นี่ครับตองโดดเมื่อกี้นะครับเนี่ยตัวใหญ่แล้วครับ โอ้ นี่ขมุมปากเลย ตอง มาอีกแล้วตะโกก โกก ตัวอะไรครับ ปลาอะไร โอ้มีข้างล่างอีกแล้วเนี่ย โอ้ กดปรากฏโอ้โหเกาะคางแล้วเนี่ย เกาะใต้คางแล้ว มีตัวนึงครับเนี่ย นี่น่าจะเป็นตะโกก โอ้ย โกกใกล้ๆกันเลย นี่ หมดเรียบร้อยครับเหยื่อกุ้ง ไปลุ้นผลงานกันครับ ครับ งานเหยื่อกุ้งเราวันนี้นะครับเนี่ย ก็กุ้งตัวเล็กไปหน่อยนะครับก็เลยปลาก็เลยไม่ทันปลาเล็กครับปลาเล็กกินหมดก่อนนี่ ปลาแดงใหญ่มาตัวนึงครับแล้วก็ปลากดปลาตองนะครับแล้วก็ตะโกครับเนี่ย โกอีกเหมือนเดิม โกก